วันนี้ก็จะมาสอนการเคาะน้ำเหลืองนะคะ เคาะน้ำเหลืองหรือนวดน้ำเหลือง เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดแล้วก็ขับของเสียทำให้เราดูหน้าเด็กหน้าเรียว หน้าใสขึ้นนะคะ แล้วก็น้ำเหลืองของเราจะอยู่ตรงจุดใต้รักแร้นะคะ ใต้รักแร้จะเป็นต่อมน้ำเหลืองใหญ่ แล้วมือวางไว้ที่บนหัวศีรษะ แล้วเอามืออีกข้างหนึ่ง นวดค่ะ นวดที่รักแร้ นวดเบาๆนะคะ 20 ครั้ง ทำนวดนวดขึ้นนวดลงได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถตบเบาๆค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้น 20 ครั้ง ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ ทำได้ทุกวันค่ะ แล้วก็จุดที่2มันจะเป็น ใต้ไหปลาร้าของเรานะคะ ตรงนี้ใต้ไหปลาร้า เราจะใช้มือของเรา นวดไปเลยค่ะ ตามใต้ไหปลาร้าหมุนเป็นวงกลมค่ะ ทำสัก3รอบได้ค่ะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ ถ้าเมื่อกี้ก็ทำนะคะ 1 2 3 4 5 ขยับ 1 2 3 4 5 ขยับ 1 2 3 4 5 ขยับ จะรู้สึกว่าจะสบายมากเลยค่ะ ทำได้ทุกวันนะคะ ใช้เวลาไม่มาก นวดน้ำเหลือง คนที่มีน้ำเหลืองไม่ดี ก็จะขับออกมานะคะ น้ำเหลืองเสีย ก็จะช่วยได้ พอน้ำเหลืองเราดี ภูมิคุ้มกันเราก็จะดีนะคะ คนที่เป็นพวกผื่นคันก็จะหายได้ด้วยค่ะ อากาศดีขึ้น แล้วท่าอีกท่าหนึ่งก็คือ ที่บริเวณลำคอ เราจะใช้2นิ้วหรือ3นิ้วก็ได้ค่ะ นวดเป็นวงกลม 1 2 3 4 5 ขยับ 1 2 3 4 5 ขยับ 1 2 3 4 5 ขยับ ขยับมาข้างล่างนะคะทุกคน 1 2 3 4 5 ขยับ 1 2 3 4 5 ขยับ แล้วก็มาด้านข้าง ขยับมาด้านข้าง 1 2 3 4 5 ขยับ 1 2 3 4 5 ขยับ 1 2 3 4 5 ขยับ เสร็จแล้วเราก็ตบเบาๆนะคะ เคาะเบาๆค่ะ ทำมือเป็นอุ้งมือนะคะ ตบ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ จะรู้สึกว่าหน้าเราก็จะกระชับขึ้น น้ำเหลืองเราก็จะดีขึ้นนะคะ หน้าเราใสขึ้นค่ะ ทำได้ทุกวันเลยค่ะทุกคน